แม่เซิงเฮาโอ มาฮอดนี่ละเป็นที่เฮือนไป เฮือนผู้ใดกะลังเงาอาจลาดบ่ได้ร้อยบาทตัวข่อยกะบ่หนี กลายเป็นผีกะสินำมาหลอกกลายเป็นกะหอกมากัดเครือผู้ กลายเป็นหนูที่มากัดเครือหูกลายเป็นลูกมาจ้องกินนม โอ้โห แม่ถึงเฮาโอ้ บ่ให้บ่หนีบ่มีหาให้ คันสิให้เจ้าก็อย่าถูนานคันสิทานเจ้าก็อย่าสู่ซาสิฟ้าวไปหา เพิ่นหลายเฮือนโอ้โห แม่ถึงเฮาโอ้ เพิ่นให้แล้วก็แถมพรเพิ่นแน่ ให้เงินเราแพ้ก็ไหลมาเทมา โอ้ โห แม่ถึงเฮาโอ้ อีแม่เอ้ยเห็นเต่าข่อยบ่ เต่าข่อยเสียแต่เดือนหกออกใหม่ โต บ่ใหญ่กะบ่ทองมมือ หลังมันคือกะเอาไปมีดแหกหลังมันแตกคือนอยาคา โอ้โห แม่ถึงเฮาโอ้ ลาเพื่อนนี่ละนี้ไปเพื่อนใหม่ ลาก่อนเด้อลาไปก่อนเด้อ หมอกระทะศิลาน้ำมันหมู หัวปลาทูลาไปใจเข่ง โอ้โอ้ละฮะโอ้โหโอ้
โอ้ครับเป็นประเพณีครับ <laughs> อะไรเขาเอิ้นหยังเหรอ
แห่น้ำห้อยไฟ
เออแห่นำไฟเออแห่นำ
มันมีสองอัน
ฮอยไฟ นะครับแห่
ไม่เดียวแล้วขอได้บ่ไม่เที่ยวนี่
ฮะ
แห่นำฮอยไฟนะครับ
โอ้ขอได้จังใดเนาะ
ไม่เดียวแล้วว่าเอาไป
นะครับ
น้ำห้อยไฟ
ใช่ล่ะ
ไม่เดียว
ครับที่
มักบ่
บ้านเฮาครับ
ตายใส่หรอกที่ล่ะ
แม่เลี้ยวไปใส่
มักก็นั่งเดียวบ่นั่งไว้ก็มักก็จะต้มไม้เสือเดือแล้วบ่
เออครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมไปพอดีผมเชียร์ผ่านครับ อ้าวไปไปพี่น้องครับ แล้วพอกันเฮา